เธอเคยขอบคุณตัวเองบ้างไหม ขอบคุณคนที่อยู่ตรงหน้ากระจก คนที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน คนที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอ แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ วันนี้ฉันอยากให้เธอลองทำสิ่งนี้ดู หันไปมองกระจก มองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเอง แล้วพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณตัวเองที่เคยผ่านวันคืนที่ยากลำบากมาได้ ที่เคยร้องไห้จนแทบหมดแรง แต่ก็ยังลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง ที่แม้จะเจ็บปวด แต่ก็ยังเลือกเดินต่อ และที่สำคัญ ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณตัวเองที่แม้จะเคยล้ม แต่ก็เรียนรู้จากมัน ที่แม้จะเคยโดนดูถูก แต่ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเอง ที่แม้จะเคยกลัว แต่ก็ยังกล้าก้าวไปข้างหน้า เธอเติบโตขึ้นมากแล้ว รู้ตัวไหม ขอบคุณที่วันนี้เธอเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ที่เธอไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์ของคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลกับเธอมากเกินไป ที่เธอเริ่มยิ้มให้กับตัวเองมากขึ้น และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เธอรู้ไหม เธอมีค่ามากแค่ไหน เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ เธอเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบของเธอ และขอบคุณที่วันนี้เธอเลือกจะเป็นตัวของตัวเอง วันนี้อย่าลืมขอบคุณตัวเองกันบ้างนะคะ ขอบคุณคนที่อยู่ในกระจกตรงหน้า คนที่รักเธอที่สุด คนที่อยู่กับเธอทุกวินาที คนนั้นก็คือตัวเธอเองค่ะ สุดท้ายนี้ฉันอยากให้เธอรู้ว่า เธอคือคนสำคัญของตัวเองเสมอ ขอบคุณที่เข้มแข็ง ขอบคุณที่ยังเดินต่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ